ทางว่าทางมีมาจอดอยู่หันเมื่อกี้นี่ อ่ะเฮ้ยพี่น้องเอ้ยพา ทางน้องต้าโดย โอ้ขี่รถส่วนโตพอ คิดว่าออกเมื่อแล้วบ่ ฮะ
เย็นพามันขึ้นรถ
ไอ้คนน้อยนั่งคุณบ่ โอ้
มัน
สิไปทางใดนะเขามั่งได้นั่นนะเขา
ป่ะ
บ่แล้ว
สิไปทางใด
หมองเพิ่นจอดรถบ่
เมื่อวานนี่ก็มานะ
เนี่ยบิดอยู่บ่ทางพุ่นน่ะ
เอาอย่าไปทางนี้
เด็กน้อยผ่าแดด
มันมีว่าหาไป
นี่วานก็จอด
เติบมันได้จ้ะ
เกือบกินแต่บ้าน
เกือบสิบอยู่บ้านไม่ได้ใช้เกือบเลย โอ้
ผ่านวัน
ทิมเลยเนาะ
กับพอดีขาด
แล้วมันยังสบายหมด
เอ๊ะเพราะว่าตรงนี้ว่าจอดอยู่นี่วะ
พี่มาแค่นมทิมเลย โอ้เมื่อละหมูแกดูด
ไปละเดี๋ยวโทรหาว่าตรงนี้ก่อนเด้อแป๊บนึง อ่ะบ่ ซ้ายอยู่ซ้าย ออกมาแล้วพี่เจ้าเวียนมาพี่ว่ามองอะไรยังวงกลมพี่เด้อ นี่ได้ออกมาถ่าแล้วมาถ่าแล้วมาเลย โดยแม่เป็นอ่อนจากเมื่อได้นี่ <laughs> แต่กำลังมาเพิ่นมาจอดนี่เดี๋ยวเพิ่นมาจอดเดี๋ยวเพิ่นได้กลับไปจอดหมองไม่ เพราะมันบังหน้าโรงพยาบาลเพิ่น ยังแม่ปุ้งผู้นี้เนาะ
ปุ้งคนนี้อีก ยัง 2 เดือน
<laughs> เป็นยังก็กับสาวต้าเป็นอะไรก็
หลานนี่ครับนี่นะสาว
โอ้
เกิดปีเดียวกันแล้วนี่
หลานกับหลานสาวอ่ะ มาแล้วมาแล้ว ป้าเอาหน้าไปวะ
เปิดบ่เป็นแล้วบ่เป็นนะ แล้วบ่เคยมีรถนะ
ผู้สาดอยู่ปะ
ขึ้นหลังมันบ้านเนี่ย โอนบ่มันบ่นะ
เออ บ่นางไหนมันสองคัน
มันสิหมด
ตอนนี้ทางหมอเพิ่นอนุญาตให้กลับแล้ว เมื่อแล้ว เมื่อใส่ชื่อใส่เท้าใส่ชื่อพ่อชื่อแม่นั้นตามสมนุเองเด้อเพิ่นว่าไปขออนุญาตเพิ่น คนงามเข่ารถ เช็ดเอานึง <laughs> อ่ะตอนนี้อ่ะสบายดีเด้อทางหมอเสียงมาฮอดแล้ว
สบายดีพี่น้องเอ้ย
โดยทั้งพี่สบายดีว่าสุดๆทุกคนอีกเนาะยิ้มเป็นแป้นได้สิได้กลับเลย อันนั้นทางหลังโมเมนต์บ่หมู่
เอาน่ะเที่ยวจอเบิ่งแต่คลิปก็บ่เห็นเขาลงจักเทื่อ
คือผู้อยู่ประจำพุ่นเสือแดงพุ่น เลย สาดกับแม่นบ่ อ๋อ
แม่นบ่
ป้าเอารถจอดทางหน้าเดี๋ยวเฮาจังว่าจังสิขึ้นขั้นใดเนาะไปน้ำไผ มาเมื่อเด้อเมื่อเด้อบัดนี้ ไป จะได้เกิบหาเด้อเกิบอยู่ภายอยู่วงในบัดนี้ ไปให้กันเวลากลับเลยช่วงเที่ยงครึ่งพอดีเพิ่นให้กลับ อ่ะ กลับแล้ว <laughs> อยากไว้แหละนะ โอ้คิดว่าอุ้มลูกน้อยนะบ่แม่นเนาะอยู่พี่ลูกน้อย คิดว่าน้องต้าอุ้มลูกน้อยตะกี้นะ
มันกระซิกกระซี่เนาะ
ไป
โอ้ยอย่างไว้ละเด้อ
อย่าย่างไว้หลายเด้อเพิ่นว่าค่อยๆเดินหน้ามืด
เกิดว่ากันจะว่าอย่างเงี้ย
มีเกิบ
เออบ่ได้ถือเกิบเลยบ่
เกิบขาดเอาวะ
อ๋อ
เกิบขาด
เกือบขาด อ่ะ
ไปอยากแล่นอยู่แล้ว เปล่าเมื่อ
ค่ะ ค่ะเพิ่นเช็ดให้แล้วก็อยากเมื่อรถเนาะ ตอนมาเครื่องคือบ่ได้หลายซำนี้เนาะ ทางว่าตรงนี้มาจอดอยู่หั่นเมื่อกี้นี่ ไปพี่น้องเอ้ยพา ทางน้องตาโดย โอ้ขี่รถส่วนโตพอ คิดว่าออกเมื่อแล้วบ่ ฮะ
เย็นพามันสลด
ไอ้คนน้อยนั่งคุณบ่ โอ้
สิไปทางไหนนะเขามั่งได้นั่นนะเขา
อ่ะ
บ่แล้ว
สิไปทางไหน
หมองเพิ่นจอดรถบ่
เมื่อวานนี่ก็มา
เนี่ยบิดอยู่บ่ทางพุ่นน่ะ
เขาอยากไปทางนี้
เด็กน้อยพาแดด
มันมีว่าหาไป
นี่วานก็จอด
มันได้สัก
เกิดพิมพ์แต่บ้าน
เกือบทิมอยู่บ้านไม่ได้ใช้เกือบเลย ผู้
ขาดวัน
ทิมเลยเนาะ
เออกับพอดีขาด
แล้วมันอยากมันอย่างสบายหมด
เอ๊ะเพราะว่าตรงนี้มาจอดอยู่นี่ว่ะ
ที่มาแล้วเทนมทิมเลย โอ้เมื่อละหมูแกดูด
มันจาง
ไปละเดี๋ยวโทรหาว่าตรงนี้ก่อนเด้อแป๊บนึง อ่ะบ่ ซ้ายอยู่ซ้าย ออกมาแล้วพี่เจ้าเวียนมาพี่ว่ามองอะไรยังวงกลมพี่เด้อ นี่ได้ออกมาถ่าแล้วมาถ่าแล้วมาเลย โดยแม่น้องอ่อนอยากเมื่อได้นี่ <laughs> แต่กำลังมาเพิ่นมาจอดนี่เดี๋ยวเพิ่นมาจอดเดี๋ยวเพิ่นได้กลับไปจอดหมองไม่ เพราะมันบังหน้าโรงพยาบาลเพิ่น อ่ะ เอาไผอุ้มมันนั่น
ด้วย
พวกเราก็ชิเมื่อมกันบ่ เอ้า <laughs> โอ้เพิ่นยังชิมาพี่อยู่เลยเนาะ เออ โอ้ยแล้วก็จังว่าไอ้จอดเบิ่งกัน
มาส่งมากราบคุณเลย
เราสิเมื่อแล้วตอนนี้
ก็ข่อยยังอยู่ ยังข่อยอีกแล้วแบบนี้นะ
ยังแม่ปุ้งผู้นี้เนาะ
แม่ปุ้งคนนี้อีก ยัง 2 เดือน
<laughs> เป็นยังก็กับสาวต้าเป็นอะไรก็
หลานนี่ครับนี่นะสาว
โอ้
เกิดปีเดียวกันแล้วนี่
หลานกับสาวอ่ะ
แม่
มาแล้วมาแล้ว ป้าเอาหน้าเครื่องขึ้นก่อนก็ได้เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาบ่เสียง
ได้10 โมง
เอา
ขึ้นไปผู้หนึ่งมาชงก้อนมือได้ไหม
เปิดปลาท้ายก็ได้มุ้ยเปิดท้ายก็ได้เปิดท้ายก่อน
เปิด
ได้ปะ
เปิดบ่เป็นแล้วบ่เป็นนะ แล้วบ่เคยมีรถนะ
ผู้สาวอยู่ปะ
โยบ่
ขึ้นหลังมันบ้านเนี่ย
ปูได้ บ่ติโอนบ่มือ
เออ บ่นางไหนมันสองคันสองคันเลย
มันสิหมดบ่ เออ
ขึ้นหลัง
เอาขึ้นไปก่อน มันสิบ่หมด
หมูเข้าในก็ได้แม่เยี่ยมซ้ำอะไรเรื่องนี้ว่า
เอาเข้าในได้
ได้น้ำ
เอาเข้าในเอาเข้า
เอาเข้าในเอา
ก่อนเนาะยันปิวเลยเนาะ
รถเลย
ปลากับปลาเงาะเมื่อหาเนี่ยต้มนมลูกเงาะ
ไม่ใช่ เสียงเจ้าโทรมา นี่เข้าในก็ได้แม่
ได้เต่า
เดี๋ยวไปฮับเอาลาน้อยมันกันว่าสิขึ้นขั้นใดต่อปะ
นี่ได้สามแม่นี่ได้จ้ะ
ขึ้นรถเลย แม่ขึ้นน้ำกันเลยได้หนิปะ ขึ้นก่อน
ขึ้น
โดย ว่าเสียงว่าจอดอยู่คิวพุ่น
หอยด้วยนะ
ไอ้ขึ้นไปน้ำลาน้อยก่อนแล้วก็ไอ้ไปตู้กันอยู่พุ่น เอาตรงนี้ขึ้นไปหาว่าเชียงหม่องคิวรถก่อนเด้อ หม่องแม่นเพราะว่าหลานน้อยอยู่พุ่น กับเราบ่นุ่มคนเดียว อุ้มแยกกันเมื่อกี้นี่ ป้าย่างไปพุ่นก็ได้ป้า ถ้าก่อนไปย่างพุ่นก่อนเด้อ ป้า
เด้อถ้วยไหนเนี่ย
ไปแม่ปุ้งบนในเมืองนำบ่
โอ้ย
โอ้ขอบใจขอบใจฉัน <laughs> ป้าขอบใจเด้อ ป้า
ใจคือกันเลย
โดย เด้ผู้ จอดรถคนละมอง <laughs> ออกมาแล้ว เออ
มาพอกันอยู่บ้าน
ได้ยัง
บ่ได้เมื่อบ่เจ้าเอ้ย
บ่ได้เมื่อแล้วได้รถอยู่ห่างนะ
ป้าไอ้ ตู้ป้าขึ้นไปอย่าตันทางเพิ่น บ่นั่นบ่พ่อสองคน
คืนน้ำนี่ก็คืน
ขึ้นนะบ่เสียงเลย ไป
ได้สักคืน
เลย
ไก่
ขึ้นฟังไหม เอาขึ้น เลยคนหนึ่งบ่ อ่ะให้กันไปเบิ่งอีกขั้นนั่นค่ะ ไปจะขึ้นคันนี้ ให้แม่ปุ๊ให้แม่น้องอ่อนวะ
แม่ลูกอ่อนอยู่นี่
โอ้ ให้
อ่อนอยู่กับลูก
ใช่
แม่ลูกอ่อน
ค่ะ เอาน้องโมก็ได้น้องโม ให้น้องโมก็ได้น้องโมน้อยอุ้มหลานอุ้มหลานช่วยไม่ตู้ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อตันทางคนเนาะ แม่อยู่หันได้ให้น้องโมมา ถ้าป้าจะตันทางเพิ่นไป ป้าขึ้นเฮาอันนี้ โอเคป้าตู้ไปขึ้น
ขึ้นนี่บ่
โดย
เต็มมาเนี่ย
บ่เต็มบ่เต็ม
ผู้นี้อยู่
ตันทางเพิ่นป้า ป้าโอเคเมื่อก่อนเด้อมันตันทางเพิ่นโดย ป้า โดย
น้ำเรื่อย
ป้า
ได้บ่ได้บ่
ไปไล่บ้านนี่ป้าพอดีรถตันทางเพิ่น เจอ พอดีให้น้องมูไปนั่งเงินอุ้มหลานน้อย เปลี่ยน
เออ
บ่ห้ากดอก
มาเพิ่นน่ะก็ บ่ให้เบิ่งทางนะบ่ให้เบิ่งทางไหน
เบิ่งรถ
บ่แล้วมัน
เบิ่งได้ดอกมันนั่นแหละก็บ่ฮักละบัดนี้
แม่น ไปไป เนาะ บ่ห่างดอกเก่งอยู่
มันเนื้อนี่
คนแข็งแรงอยู่แล้ว
แม่น โอ้ เขาหน้าห้องหมอสองเทื่อก็ไม่ตู้คือเทื่อแรกลงห้องเข้า
เนาะ
ไปหาหมอได้ว่าลงห้องน้องต้าอยู่ อ่ะได้กลับเลยเด้อบ้านนี้เมื่ออยู่บ้านอยู่ช่องบ้านนี้กินน้ำมาบอกน้ำห้อนอยู่พุ่น ไป เนาะเล่น กำลังก็บ่เสียง เอาเสียงว่าเอาน้องโมไปนั่งพุ่นไปเปลี่ยนอุ้มลูกหลานน้อย
ต้องมีเปลี่ยนแล้วเนาะ
แม่น ต่างกับพอแห้งได้เนาะเผื่อมือห่อนไม่ตู้แล้วอุ้มบ่กับบ่นุ่มหมดเลย โอ้เล่นไว้เธอบ่เสียงก็เห็นก้นรถแล้ว นี่แหละเมื่อกะ กินน้ำห่อนได้ลาย เนาะ แข็งแห้งไว้อยู่ดอกเบิ่งแล้ว
แข็งแห้งไว้เยอะเบิ่ง
แม่น ทางทีมงานเราก็รุ่นน้ำน้องต้าจนสมอคนท้องน้ำกัน <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะเดินทาง กลับเมื่อบ้านแล้วตอนนี้ จักใส่ว่าเสียงบ่เห็นกดเนาะเลย
แล้ว เมื่อฟังนั่นบ่
ด้านขึ้นเส้นอันหนึ่งบ่เนาะ มาคนละเส้น ไอ้รถบ่เสียงก็มีไอ้บ่อนุ่มแล้วก็มีตู้แล้วก็น้องโมกับหลานน้อย จักซื้ออีหยัง FC คอมเมนต์มาเด้อเนาะทางซื้อให้ทางน้องไอ้ลูกน้องต้าแน่
ทั้งแม่เลยนะตั้ง ตอนนั้นว่า จะตั้งแล้วก็ให้แม่ไปตั้งแล้ว
ใครบ่นุ่มนะ ยันตั้งบ่ถูกใจแม่เพิ่นบ่แล้วนะ
จะตั้งยันนั้นแม่ไปขึ้น
ติดตาเลยทางนั้น
แม่เมารถ
แม่นยันว่า สิเมาบ่รถเอื้อยบ่ได้คิวได้ นอนรถมันตาย ทางแม่เฒ่า ทางแม่เรายังนอนเลย
นอนมาแล้วนะ
คือที่จะไม่พาเดียวนอน
บ่ได้นอนเลยเมื่อคืนนี่
โดย
โอ้ น้องแบบบ่ได้โทรมาบ่
แม่จะไม่ได้ใช้โทรศัพท์
บ่ได้โทรศัพท์
โดย
โอ้ ได้บ่ฮู้ซ้ำติบ่โทรได้โทรหากัน
แม่
คอยทางอยู่มาจักน้องแบบไปเดี๋ยวนี้
โดย
น้องตานอน
คนบ่รู้จักซ้ำว่าแม่มานำเพิ่น
เอาเพิ่นไปใช้สามวันนี่นะ
เพิ่นพาน้องลีกไปได้น้องแอบอยากหาอยากมานำแม่นะครับ เลยลากสลดถีบพอเดียวไปลิ้น
<laughs> เลยใช้รถถีบไปเลย
น้องหาอยากมาไปนำ
น้องผู้น้อยเนาะ
โดย
เลยบ่ฮู้ทำแม่มาซับ
บ่ฮู้
คอยทางอยู่แล้วตอนนี้
เหือแพ้
เหือแตกเลยขนาดเปิดแอร์ชุดเลยได้นี่ อากาศมันร้อนเกินเนาะ
เกินเลยมันเลยก็เห็นกระโจะเพียงเพียงก็
แต่ว่ามันบดกับใครอยู่ ตอนนี้กำลังติดไฟแดง กำลังสิพากันเมื่อพุ่นแหละพุ่นแหละเมื่ออยู่พุ่นกับเพื่อสิลงโตกับเพื่อแห้งอีกแหละเนาะ ไปนี้ ตอนนี้ก็มาฮอดโรงเรียนลูกสาวเลย โอ้น้องพิงเห็นนี่โอ้เลยนี่
โอ้เจอเลยแล้วนี่
แมน <laughs> ก็เดียวรถโอเชียงตอนนี้นะ เวนรถก็รถเรา
จะเพิ่นไปแวะข้างในจะบ่เพิ่นยังไงวะ
จะเป็นแวะเด้อเพิ่นลำหลังเฮาเด้อเอาเลนก่อนเนาะ
เออแล้วมันแยกขึ้น
เนี่ยคนละเส้นทางวัดนี้
มันตรงไปเลยเลยจะ
แม่น เอาว่าเส้นอันตรงมาเลยเพิ่นบ่ได้ เส้นเลนเส้นตัวเส้นอันหนึงนี่ไปจักเพิ่นนะ วันนี้ก็มีแต่คนละถ้ามาเบิ่งน้ำกันเมื่อนอดเดือนอดซานเพิ่นแหละใครอยู่วันนี้ เมื่อเพิ่นให้เมื่อไว้อยู่ข้างแรกเพิ่นน่ะรอถ่า24 ชั่วโมงทั้ง แม่เฒ่าหันใจฮ้อนกลัวสะบุญอีก อ๋อ กลัวไปรุ่นอีกแล้วเราน่ะ ไปลูกเรามา
แล้วแล้วก็
จะไหนมาเอิ้นไปอีก
อยู่ นั่นเบิดคืนเลยแล้วก็
แม่น บ่ได้ว่าน้องต้าบ่อยากให้เรามานำดอกวะ
<laughs>
มันที่ว่าน้องต้าบ่อยากให้มานำมันหยังว่าเราเป็นห่วงจะได้นั่นวะ
เนี่ย
ไอ้ช้อนเอาว่าน้ำก้อนบ่ให้น้องต้าเป็นอันพันคอให้มันฮอด
ฮ้อนบ่
เอาว่าตาน้ำก้อนเอาจะก้อนบ่ใส่
เอาใส่มันนั่น
นี่ได้ให้เลือดออกเดี๋ยวจะได้หาแห้ง
เมื่อก็ยังสิใส่อัน
เมื่อนี่
อยู่ไผอยู่นะ
เจอบ่นุ่มมันคุมไพ่นี่ก็บ่แห้งนะเจ้า
ยังฮ้อนไปสิเนาะ
แมน
ออนแดดก็พอแล้ว
พอแดดก็บ่ได้
ฮ้อนแดดก็พอแล้วแล้ว
มาฮอนไฟ
ฮอนไพ่อีกตายคักกินน้ำฮอดอีกบัดนี่ โอ้ พื้นก็ลายแซ่บเราอะคุมใส่คุมใส่บ่แห้งแน่เนอกก้นโพงนะเจ้า
เออ
ใน
นั่น
ถ้าอากาศน้ำร้อนหันเฮาใส่ ทานน้ำก้อนน้ำใดก็ได้ ก็บ่ได้หรอก บัดนี้เนาะ โอเคไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทั้งศูนย์ก็จะได้ขอรำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อเนาะคุณแดะไปพ่อกันอยู่บ้านของน้องต้าอีกที่หนึ่งโดยขอบคุณทั้ง FC ที่เข้ามาดุนมาส่งน้ำกันมาลูกน้องต้าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะนะ ไปกับบางคนกับผู้หญิงบางคนกับผู้ชายแต่สบุญก็ยังทายว่าเป็นผู้หญิงเนาะ แต่สุดท้ายเป็นผู้ชายไปพี่น้องเอ้ยจะได้เสีย
คิดคือกัน
ทิศคือกันจะได้เสียน้ำเป๊ปซี่ให้น้องปลาแล้ววันนี้
เออ
ทางทีมงานเฮากับพนันกันดิ่นอยู่ได้ ผู้หนึ่งก็ว่าผู้หญิงผู้หนึ่งก็ว่าผู้ชาย แต่สุดท้าย ก็ได้มาเป็นผู้ชาย
ที่อันเพิ่นนั่นนั่นเลยเนาะ
สมใจเรา แม่ตามหมอเพิ่นว่าไอดี มาสันโอเคสำหรับคลิปนี้ไปเด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ยขอกล่าวว่าสบายดีสวัสดีเบิดสุขสุขคนเนาะโดย